ชนวัฒน์
ยินดีไม่ได้เจอกันนาน
ไม่เจอกันนานครับผม
ครับก็ ฝากสามีกีตาร์ด้วยนะครับ อุ้ยจบไปแล้ว
สองเลยแล้วกันนะคะสอง
ก็ฝากรักออกฤทธิ์แล้วกันกำลังจะ น่าก็ กำลังจะปิดกล้องแล้วครับอาทิตย์หน้าคงได้ดูกันอีกสักประมาณ สองสาม เดือนน่าจะได้ on air ครับ ก็ได้ดูจากพิสูจน์เป็นโจแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่า ก่อนจากกันในวันนี้นะฮะอย่าลืมนะฮะของเต็มไม้เต็มมือกันต่อครับกับหนังสือ เอฟ สาม นะฮะปฏิทินช่องสามและอีกมากมายหนังสือครอบครัวข่าวสามด้วยนะครับ และอย่าลืมนะฮะชาวนครสวรรค์ครับคุ้มค่าทุกนาทีดูทีวีสีช่องสาม
ที่เราร่วมใจส่งเป็นเสียงเพลงที่เกิดจากความผูกพัน จะคำพูดใดก็คงไม่พอที่เธอได้ทำเพื่อฉัน ที่วันนี้เรามีกันและกันก็อยากบอกความในใจ ขอบคุณเธอจริงๆที่แสนดีฉันเป็นโชคดีของฉัน เธอคือคนที่